สวัสดีตอนเย็นครับผมนะฮะ ถังบ่อหมักขยะเปียกนะฮะสี่บ่อที่ผมทำไว้มีหนึ่งบ่อที่มีปัญหานะฮะก็คือมีมีหนอนแมลงวันเกิดขึ้นนะฮะหลังจากที่เธอโตเต็มที่เธอก็จะฟักตัวเป็นแมลงวันนะฮะจำเป็นจะต้องขจัด แมลงวันและขจัดหนอนด้วยนะฮะมีวิธีเดียวนะผมทำหลายวิธีมากแต่ขจัดไม่ได้สุดท้ายเนี่ย ใช้น้ำต้มร้อนๆแล้วก็มาราดให้เธอตายนะกำจัดหนอนและกำจัดแมลงวันด้วยนะฮะส่วนกลิ่นเนี่ยผมสามารถขจัดจากบ่อหมักขยะเปียกได้โดยใช้จุลินทรีย์จาวปลวกในโอ่งเนี้ยนะฮะผมหมักจุลินทรีย์จาวปลวกไว้นะฮะ อีกสามบ่อนั่นบ่อหมักขยะเปียกทางโน้นนะครับผมไม่มีปัญหาเรื่องหนอนและไม่มีปัญหาเรื่องกลิ่น บ่อนี้ก็ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องกลิ่นแต่มีปัญหาเรื่องหนอนนะฮะ นะส่วนท่านใดมีวิธีการขจัดหนอนในบ่อหมักขยะเปียก อย่างอื่นนะก็ช่วยแนะนำผมหน่อยนะผมหามาหลายวิธีมากสุดท้ายก็มาใช้น้ำต้มเดือดๆราดลงไปนะฮะคนธรรมะธรรมโมก็ต้องขออภัยด้วยครับผมสวัสดีครับ